LHK นะคะลูกค้า Heavy Sweater ลูกค้าตัวนี้คุ้มมากนะ
มั่วนะ
เฮ้ยตัวนี้ลูกค้าสั่งเยอะนะ
เป็นสวมหัวลูก
เอาเป็นหัวเอาเป็นหัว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  หัวหัวเป็นสวมหัวเออตอนนี้รวมไปหมดแล้วอะจะสวมหัวรวมคาร์ดิแกนคาร์ดิแกนอย่างเดียว
สวมหัวจ้า
เออขอโทษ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 นะ
สวมพานะส้ม
สวมผ่านะ
เออ
สวมหัวมีผ่าหน้าปนบ้างนิด
เออถูก
จ้า
หน่อย
แล้วเห็นไหมมันก็เป็นทางคาร์ดิแกนนะคะ แล้วก็สวมหัว
แต่คือมันคือสวมหัวนั่นแหละแต่ก็จะมีผ่าหน้าบ้างอย่างนี้
แต่งานอะลูกค้า
นะนึกออกไหม
งานอะตึง
นี่แบรนด์บึมฮึบึ
ต ง แล้วบอกให้ Uniqlo GU มีทั้งหมดลูกค้า
พี่ ดูความ โทรไปแล้ว
มีหมดเลยนะ อยากได้งานอะไรแจ้งกันได้ แต่ว่าหนูบอกเลยว่างานเนี้ยอยากให้เก็บมาก เพราะราคาเขาอะดีมาก
ใช่ค่ะ
มันไม่ค่อยแจ้งเตือนอะ
ไหมพรมป้ายโลเปิดไหมคะ
พี่
ไปโลกจะหมดแล้วพี่จ๋า
ลูกค้า ตอนนี้หนูมี10 ลูก
เหลือ 10 ลูกนะพี่
เหลือใช่เหลือแค่10 ลูก
สุดท้าย
ลองทักไปหาแอดมินดูนะพี่เพราะว่า
จริงตอนนี้ไม่รู้เหลืออยู่หรือเปล่า แต่ก่อนขึ้น่อะมีอยู่10ลูกแม่
ใช
ไม่กล้าเปิดเพราะว่ากลัวแอดมินรับยอดหลังบ้านเต็มแล้วเอาไปเปิดของเขาไม่พอ
พี่ความทอเขาว่าน่ารักมากอ่ะอุ้ยทำไม
ดู แม่จ๋า
รุ่นเนี้ยมันจะปนผ่าหน้าบ้างนะ ถ้าลูกค้าชอบผ่าหน้า
คาร์ดิแกนมีไหมคะคาร์ดิแกน
คาร์ดิแกน
เนี่ยเลนตัวนี้
เนี่ย
คาร์ดิแกน
เลยมีคนอยู่
GU 2 ตัวเลยลูกอะ
เนี่ย GU ใช่ของหนูก็ GU
นี่หนูก็ GU หนูอะคาร์ดิแกนคือ
อันเนี้ยปน
อุ้ยนี่ก็ GU
คาร์ดิแกน
กัน
ค่ะ
ล้วนของญี่ปุ่นนะมันหมดลูกค้า วันนี้หนูจะมีตัว LHK ซึ่งรุ่นเนี้ยมันจะปนผ่าหน้าบ้างเล็กน้อย น้องเป็นสวมหัวที่ปนผ่าหน้าบ้างเล็กน้อยจ้ะ
พี่เปิดมาเพิ่ง2-3ตัวดูดิ
แบรนด์อิสบุมฮุม
ใช่
อิสบุม
GU ออกแล้ว
นะ
อิสบัม
3
ไป
ฮัม
ตัวพี่
GU 2ตัวนี้ดูลูกค้าปน
นี่
เนี่ย
ผ่าหน้าจ้ะ
น่ารักมากลูกค้าให้ดู detail ใกล้ๆหนูไม่รู้ว่ามันจะชัดหรือเปล่า แต่ว่านางอ่ะจะเป็นแบบเปียนะคะ เปียไขว้ลูกค้าลอนเล็กลอนใหญ่มีทั้งหมดเลยนะคะในพาราน่ารักน่ารักหนูให้ในพารา
อะไรวะเนี่ย
1,990 บาทนะคะลูกค้า
ตัวรีวิวให้หน่อยลูก
ยา
ลูกรีวิวเหลือเพียง
GRL ออกอีกแล้วค่ะ
1,790 บาทค่ะ
GRL อีกแล้วลูก
พี่อ้อบอกว่าเมื่อวานได้แฟชั่นป้ายจับมือมาสวยมากค่ะ
ซาร่า
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ว้าวขอบคุณค่ะ
สวยจริงพี่หนูบอกเลย
นี่ สวยจริงพี่สาว
ซาร่าเหรอ
อยู่วัน
ซาร่าจ้ะ
GRL ค่ะ
จ้า
ลูกค้าดูดิเห็นป้าเปิดมาปุ๊บเจอเลยซาลงซาร่า
GL ค่ะ
ใช่แล้วดูดิ
ที่สำคัญครับ
สวยโซแม่หนูจริงๆหนูแอบงงนะว่าน้องญี่ปุ่นนะในพาราเนี้ยลูกค้า
ใช่แล้วดู เห็นปะ
Uniqlo GU อ่ะลูกค้าลองไปดูนะที่เป็นเสื้อแบบเนี้ยในช็อปอ่ะแม่ตัวหนึ่งอ่ะก็เป็นพันแล้วนะ
แย่
เนาะแต่ว่าอันเนี้ยคืออาเป็นมือสองก็จริงลูกค้า
ดีมากรุ่นเนี้ย
แต่ว่าหนูบอกเลยว่าคุณภาพดีมาก
ซาร่าอีกแล้ว ซาร่าอีกแล้วซาร่าเพชร
สวยปักเพชรด้วย
รุ่นเนี้ยต้องมี 2,000 กว่า
ปักเพชรลอนด้วยค่ะ
ใช่นี่อ่ะเดี๋ยวหนูให้ดูอุ้ยดูดิป้ายจริงพี่
ปักเพชรลอนด้วย สวยมาก
อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะเนี่ยถ้ายังหนูเตี้ยๆหน่อยหนูใส่เป็นเดทได้เลยอ่ะพี่
GU ป่ะ เนี่ยแม่ดู
GRL อีกแล้วเอาไป
อันนี้เดี๋ยวนี้นางอ่ะมีสีเห็นปะสีน่ารักน่ารักแต่นางแบบของญี่ปุ่นอ่ะน้องจะคุมโทนเนาะเป็นแบบอารมณ์พาสเทลนะคะลูกค้าจำ
นี่ค่ะงานป้าย ใช่ค่ะ ใช่โทน earth ลูกค้าใช่
ใช่โทน earth earth tone นี่ค่ะ
พี่พัสรารับรีวิวค่ะขอบคุณคร
สวย ขอบคุณค่ะ
พี่ฟังครับผมดูดิสวยมาก
ับ
อุ้ยดูเปียอ้วนดิ
อุ้ย อุ้ยทำไมมันน่ารักแบบนี้อ่ะ
เปลี่ยน
นางเลี้ยงด้วยอะไรวะเปียโคตรอ้วนเลย
เออเธอเปลี่ยนอะ
อุ้ยแล้วดูอันนี้ดิพี่
เอาแขนออกมาด้วยดิเออ
อันเนี้ยเขามีความเป็นเล่นแขนเห็นปะโชว์ไหล่โชว์แขนนิดนึง
มันที่ได้กลับ ไม่ใช่ยันกลับนะเธอ
ช็อกโก้จ้ะช็อกโก้
ดูดิ ถ้าอย่างหนูอะตัวเตี้ยๆหน่อยใช่ไหมเนี่ย หนูใส่กางเกงซับเป็น
GU อีกแล้วว่ะ
เดท ใส่ส้นสูงจบเลยพี่ น่ารักมากพี่
GU ออกอีกแล้ว
น่ารักมากพี่สาว
GU
ดูรอน
ลูกค้าดูดิ แบรนด์ออกฉ่ำเลยเพ่
ลูกค้า
GU ค่ะเพ่
แบบพาราน่ารักแบบจึ้งๆลูกค้า
คาร์ดิแกนครับ
ลูกรีวิวไปแล้วเรียบร้อยนะคะ
แบรนด์แบบตะโกนนะคะหนูบอกเลย
ลูกค้า ลูกรีวิวไปแล้วเรียบร้อย แต่ว่าลูกใหม่
ไม่มีจ้า
ลูกใหม่เร็วนะ เดี๋ยวมันหมดนะ
ได้เลย โอ้ยโน ลูกค้า
ลูกใหม่ยังมีนะแม่ในพาราน่ารักน่ารักเนาะ
ลูกคุณมากพี่ดูดิ
ลูกคุณอะไรจ๊ะ
หาหน้าอีกละ
คุณไปไหนแล้ว
สวยมากแม่งานบงงานแบรนด์เยอะมาก
เนี่ยลูกค้ามันเปรียอันนี้
Uniqlo GU Zara H&M นะคะ
เปียแปรเปียค่ะ
อุ้ยลูกค้า
ลูกค้า นิโก้อะไรเงี้ยเยอะมากๆเนี่ยสวยเลย
ใช่ค่ะ ลูกค้าดูความเปียกเขาดิเห็นปะอันนี้ขนาดไม่ใช่งานป้ายนะพี่ดู
อเมริกันอโฮลิก
ใช่ขนาดไม่ใช่งานป้ายนะ
สวยอะ
อเมริกันอโฮลิก
เปียเขายังสวยยังอะไรเลยอะ
อันนี้ช็อกโกลัฟฟินค่ะลัฟเฟลลัฟฟินลัฟเฟล
ช็อกโกลอฟฟินค่ะดูดิเห็นปะพี่
อันนี้เอกะค่ะ
น่ารักงานน่ารักเลยแหละ
ดูดิเขา
รุ่นนี้มันจะปนคาร์ดิแกนบ้างนะ ถ้าลูกค้าชอบเก็บไปเลย เพราะว่าน่ารักมาก
เนี่ยดูดิเขามีความเป็น
พาราก็คือดีเนาะหลักพันลูกค้า
ชายกระโปรงนิดนึงอะ
2 แบงค์
มาดิ
พี่
มีทอน
เป็นขามึงอะ
2แบงค์เท่ามีทอนค่ะลูกค้าหนูจะบอกว่าจริงๆอ่ะอาจจะแบบชายหญิงได้เลยนะนางแต่ว่าในกระสอบเนี้ยลูกค้า LHK อ่ะนางก็จะมาเป็นแบบหวานๆเนาะลูกค้า
แม่ติดกระดุมมันเดียวพอ
ใช่ค่ะ
สีนางหวานๆ
พี่ดูตัวนี้ดิเขามีความเป็นคอบัว
แล้วแบรนด์เยอะมากจริงๆ
จริง อ่ะดูดิ
ติดกระดุมมันเดียวพอ
นี่ถึง10ตัวแล้วมั้งเนี่ยพี่
เลยเลยจ้าเลยเลยจ้า10 ตัวเลยจ้า
เลยแล้วจ้านี่อะไรจ้าเลยจ้ะ
แล้วใครบอกไม่คุ้มอ่ะพี่
เลยจ้ะ
คุ้มมากนะ
เลยเลยจ้าเลยเลยจ้า
ดูดิ อุ้ยน่ารักอ่ะ
สวยมากจ้ะพี่สาวหนูบอกเลยว่าให้รีบเก็บไว้เลยนะจ๊ะ
เอาเถอะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามันหนาวอีกรอบแล้วไม่พอขายแล้วนะ
ลูกใหม่มีหนูให้ในพารัน 1,990 บาท
ไม่มีขายแล้วนะ
อุ้ยอันนี้น่ารักอะ
เฮ้ยอย่าสะบัดเยอะ
ทำไมอะเต้นไม่ได้เต้นไม่ได้ด้วยหรอ
อยู่หน้าพัดลมเหรอ
อุ๊ยน่ารัก
อุ้ยสีช็อกโก
รี
แลต
วิวแดดวันนี้หนูบอกเลยว่าจะร่วงแล้วตอนนี้
อุ้ยอันนี้เดี๋ยวหนูให้ดูงานปักตัวนี้ดูดิ
ดูดิ น่ารัก
มือหนึ่ง
ดูดิความลูกปองลูกปัดอะพี่
ป้ายห้อยป้ายโหนป้ายกระโดดโยงเหยง
ใช่ แล้วดูเปียชีดิ แล้วชีมีความวิแวบวิแวบเห็นปะพี่ เนี่ยใครได้ลูกนี้ไปนะหนูบอกเลยคุ้ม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 
เอาไปแล้ว
เออเบิ้ล
อุ้ยอันนี้มีความเป็นเข้ารูป เดทเข้ารูปพี่เห็นปะ
อุ้ย น่ารักว่ะ
อุ้ยเดทเข้ารูปน่ารักมากเลยอะพี่
ฉี่ม่วงฉี่ม่วงมาเองลูกค้าค่ะน่ารักมากอันนี้อะไรนะ
อันนี้หนูก็น่ารักนะ ของหนูก็อุ้ยเหมือนแฝดเลยอะ
เขาเรียกอะไรวะ GU ของพี่เป็นไอ้นี่
อุ้ยน่ารักอ่ะ
ของพี่เป็นคาร์ดิแกนผ่าหน้าจ้ะน่ารัก
อุ้ยน่ารักอันนี้หนูไปสวมหัวค่ะลูกค้าเปียเอยไดรอนเล็กรอนใหญ่มีทั้งหมดจ้ะแม่
เอาเหอะจะบอกว่ามันคุ้มนะล็อตเนี้ย
คุ้มมาก 45 กิโลน้องญี่ปุ่นวิวค่ะลูกค้า
อุ้ยน่ารัก ตัวแผง
ตัวแผงเหรอ
ตัวแผง
แผงไหมแผงดิสเหรอ
อุ้ย
คนจีนครับที่ไหนอย่างเงี้ยเขาขาย 390
อันนี้คอเต่าคอ
นี่ เห็น
จริง
ปีนพี่
เปล่า
จริงลูกค้าเอาไปขาย
ที่ไหนเนี่ย 390 บาท
นี
390 340มันเป็นแบรนด์นะ
่ 390เลยเหรอตัวหนึ่งเนี้ยนะ
ใช่พี่
ใช่จ้า
พี่ไปขายหลักร้อยได้
เจไม่ใช่
ลูกค้าบอกเลยว่าเนี่ยกระสอบแบบนี้ซื้อไปใช่ปะ
เลยอ่ะ
ยูนี้เอาไว้ลูก
ลูกค้า ขายแค่ 3-4 ตัวลูกค้าก็ได้กำไรคืนแล้วเพราะว่านางอ่ะเป็นแบรนด์ลูกค้าแบรนด์นางเยอะ
ยูนี้คาร์ดิแกนมี hood เออเปิ้ล
เอาไปทำราคากันนะคะไปทำความสะอาดแล้วก็ไปขายกันเองแม่
ดูดิ ความทอความเปียไขว้อ่ะพี่
ขาแค่นี้ก็พอปั่นฟูพอแล้ว
แล้วคอเต่าด้วยอ่ะ
จริง
เอาให้เปียมันออกก็พอแล้ว
อุ้ยน่ารักอ่ะ
ไหมพรมคริสต์มาสเด็กไปยังคะ
ยังค่ะเดี๋ยวเปิดนะแม่ดูใช่ไหม
เดี๋ยวเปิดจ้ะพี่รอแป๊บนึงเด้อ น้องมีสองป้ายนะไม่รู้จะรีวิวป้ายไหนเลยตอนเนี้ย
สวยว่ะ
สวยตัวเนี้ยสวยมากเอาป้าย
น่ารักมากเลยอ่ะดูลายเขาดิ
ดูดิ ลูกค้าเนี่ยตีร้อนไม่ขึ้นหน่อยเนาะอันนี้น้องยับหน่อยนะคะเพราะว่า
ลูกค้าอยากดูใช่ไหมกลัวลูกค้าไม่อยากดู
มาในกระสอบ หนูว่าเห็นคนหนูขับมอไซค์ใช่ป่ะหนูเห็นคนที่เขาใส่เสื้อแบบเป็นลอนๆแบบเนี้ยมันสวยมากนะแม่แบบเขาเรียกอะไร
มันสะดุดตาเลยอ่ะพี่
มันอารมณ์ feel 3D อะเนาะ
ใช่
มันสวยมัน
ใช่ค่ะ
เนี่ยขาหน้า
สวยมันโซลูกค้า
มันปน
VC
บางลูกก็ปนเยอะบางลูก
แบรนด์เบิร์นมีหมด
ดูดิ
ก็ปนน้อยนะ
ใช่แต่มีให้ลุ้นทุกลูกค่ะลูกค้า
ผ้านุ่มมากเลยอ่ะ
45 กิโล 1,990 บาทตอนนี้ลูกรีวิวไปแล้วเรียบร้อยนะคะลูกค้า
บางลูกไม่ปนอย่าว่ากันเพราะจริงๆมันคือสวมหัวนะพี่นะแต่ส่วนใหญ่เปิดแล้วจะเจอสำหรับรหัสนี้
ใช่ นี่ ใช่เราอ่ะเจออันเนี้ยนะมีทั้งสวมหัวแล้วก็คาร์ดิแกนเนาะนางก็ปนๆกันมานะคะลูกค้า แจ้งกันไว้ก่อนแม่
อุ้ยตัวนี้สวยมากใส่แล้วดูรวยเลยอ่ะพี่
นางอ่ะคัดคะไป อุ้ยดูดิ
H&M
ดูดิ
ใช่ป่าวะ
ดูดิ
โอ้โหเธอ
อันนี้ H&M หวานเจี๊ยบอันนี้
หวานเจี๊ยบ
H&M ลูก
อุ้ยพี่ H&M ออกอีกแล้วค่ะแบรนด์นี่
ดูดิ
คาร์ดิแกน
ราคาคือน่ารักมากลูกค้า 1,000 เท่าไหร่
ใช่แล้วดูความเปียเขา 1,690 ค่ะ อ๋อหนูขอโทษ 1,990 ค่ะ
1,990 ตายแล้วมึงดูแม่นะแม่มึงด้วย
โอ๊ยเขียนพี่ว่าพี่ต้องมีกระดานอีกอัน
นี่ไงเราลืมซื้อ
วันนั้นเราจะใช่เราจะ
กระดานแบบลบได้
พี่ 1,990 นะคะหนูขอโทษพี่
และอันนี้เป็นงานญี่ปุ่นลูกค้า 1,690 เป็นงาน US นะคะ
เอาช่วยลูกค้าดูสิ
ตลกอ่ะ
พี่เนียสอง
ลดให้ลูกค้า
ไม่เคยพูดถูกสักวัน
หายใจเมื่อกี้หายใจไม่ออกเลยใช่ปะ
พี่เนียสองค่ะ
อันนี้ถ้าหนาวมากก็ต้องเป็น
หายใจไม่ออกอ่ะ
คอเตาก็ได้
นี่ลูกค้าน่ารัก
นี่เอาในเบอร์
เด็กเข้ารูปอีกแล้วอ่ะพี่อุ้ยน่า
เนวี่ไม่ใช่เน
สวยมาก
รักอ่ะ
เว่
ราคาน่ารักด้วยนะคะลูกค้า
มันเหมือนเด็กเข้ารูปเลยหรือว่าเพราะความหนูตัวผอมอ่ะ
อุ้ยอันนี้คือแบบ ขนสุขขนใจลูกค้าสวยมากนี่
ประมาณ
ใส่แล้วก็คือแบบจึ้งๆเลยนะคะลูกค้า กันนงกันหนาวลูกค้าอันนี้เป็นกั๊กแบบโอ้โหดูดิเปียอ้วนๆตุบๆลูกค้าเนี่ยเอาไปตีฟูหน่อยนะคะสวยเลย
เปียวอ้วน อันนี้GU แน่
GU แน่ๆ
แล้วก็ใช่แน่ๆ
GU แน่ๆไปดูกันนะจ๊ะว่าความสวยความโซ
ลูกค้าตัดสายนิดนึงนะรายหา
ลูกค้าจ๋าอย่าเพิ่งโทรมานะแม
ดูดิคือน่ารักมากเลย่อ่ะพี่ดูลายดิ
เห็นปะ
คือจึ้งสารจึ้ง
ลูกค้าอยากดูอะไรเพิ่มเติมไหมแจ้งกันได้เลยนะคะ
บอกได้บอกได้นะรายการถ้าลูกค้าอยากดูอะไรเปลี่ยนแปลงบอกได้
พี่ดูความเปียดิพี่
เดี๋ยวสวยมาก
สวย
วันนี้หนูเรียกพี่สาวนะ
นี่ สวย
อุ้ย
มืดไหมพี่
อยากเห็นปะพี่เขามีความเป็นเหมือนเดทนิดนึงอ่ะพี่
อ๋อไม่ได้เสียบเหรอ
อุ้ยน่ารักอ่ะ แล้วมันเข้ารูปอ่ะ
อ่ะ ลูกค้าจ๋านี้ไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้มันคือ LHK นะคะ พาราอยู่ที่ 1,990 บาทเนาะลูกรีวิว 1,790 บาทไปแล้วเรียบร้อยนะคะลูกค้าสำหรับตัวนี้น้ำหนักจะอยู่ที่ 45 กิโลค่ะลูกค้า พาราน่ารักมากแล้วบอกเลยว่าแบรนด์เบิร์นคือต่ำ
ตรงตรงไหม
นี่ค่ะลูกค้าดูแบรนด์นะคะลูกค้า
ขวาหน่อยค่ะ
ใกล้ไหมพี่
ขวาหน่อยขวาหน่อยโอเค
ควาโน
ได้ละ
ถูกแล้วท่านี้
ควาโน
เมื่อกี้นี่แหละ
นี่นะลูกค้าสวยมากเห็นปะอุ้ยขอโทษกี่ลูกอะลูกค้ากี่ลูกหนูเปิดมานะสวยหมดหนูกล้าพูดเลยนะคะ ลูกค้าราคาคือน่ารักมากแม่เห็นในพาราลูกค้า
สูงกว่านี้อีกนิดนึง
1,990 บาทเนี่ยลูกค้าแบรนด์เยอะนะ เนี่ย
ไม่ถ่ายแล้วไปเถอะ
ซาร่า Uniqlo GU นะคะ ลูกค้า H&M Nigo นะคะ
ไหว
คือเยอะมากเนี่ยดูดิเอาหนูรู้สึกว่าลอนเยอะนะกระสอบเนี้ย ดูดิเปียเปยเอยใดลูกค้าทรงแบบน่ารักอะลูกค้าเป็นแบบผู้หญิงอะอุ้ยสวยมากดูดิ
คิคุโนเมะมากเลยอ่ะ
ที่ขวดโนเนะอโนเมะอะไรอ่ะ
เออ เออว่ะ
<laughs> ดูดิน่ารัก
อื่นผงชูรสไปหน่อย
<laughs> จริงแม่สวยมากอันนี้คือเอลซ่าเวอร์
สูงหน่อยลูก
นี่ค่ะลูกค้าดูดิน่ารักมาก น่ารักจุดจุดน่ารักแบบใจเจ็บอุ้ยอัน
อุ้ยสวยมากเลยว่ะ
น่ารักอ่ะ
นี้สวยมากลูกค้า
สวยมาก
ป้ายเขาคือซาร่านะคะ ตัวนี้นางเป็นแบบเปียลูกค้า เป็นเปียแล้วก็ปักเพชรด้วยเออสวยโซะเอาไป
เป็นเพชรด้วย ปักเพชรด้วยจ้ะ
อันนี้ก็ป้ายเหมือนกันลูกค้าโอก 40 เห็นป่ะลูกค้าได้ใส่ได้ถึงมัน
ดูหรูเลยอ่ะพี่
XL จ้ะ
ใช่ค่ะ
สวยมากไซส์ดีนะแม่
เดี๋ยวโชว์ลูกค้าคู่เลยอยากให้เปิดป้ายอะไรเดี๋ยวเปิด
ต้นทุนต่ำนะคะลูกค้าหนูเคยเปิดได้ประมาณ 100 ตัวเนาะบวกลบกันไปนะคะ ลูกค้าต้นทุนไม่ถึง 20 บาทหนูถามหน่อยว่าไปซื้อ Uniqlo GU Zara 20 บาทได้ที่ไหน นี่จ้ะแม่
ที่นี่เลย
ต้นทุน 20 บาท สวยมากอ่ะดูดีแม่ น่ารักเลย ดู
เฮ้ยสีแดงก็สวยนะ
อุ้ยทำไมมันสวยจังวะ
ดิ อ่ะสวยมาก นี่ค่ะลูกค้าหมดยังอ่ะ
อุ้ย ตัวนี้สวยมาก มีความเป็นชายชายกระโปรงอ่ะพี่
ซาร่าแน่นอนใช่ปะ
เออน่ารักอ่ะเป็นไอ้นี่ได้อยู่นะเฮ้ยใส่เป็นเดทได้เลยนะน่ะ
ซาร่าปะ ซาว่าซาร่าอุ้ยน่ารักว่ะ
อุ้ยใช
สวย
่
นี่ขนาดยังไม่ตีฟูนะ
อ่ะลูกค้าเห็นปะในตัวของญี่ปุ่นน่ะลูกค้าเขาจะคุมโทนนะคะ
ปล่อยเลยค่ะ
เป็น earth tone หน่อยๆเนาะหรือว่าสีนะคะ ออกจะเป็นแบบพาสเทล สีคราม สีม่วงเผือก
อุ้ยสวย
ใช่
สีพาสเทลอะไรอย่างเงี้ยลูกค้า
ฉันชอบสีนี้
สีชมพูอ่อน
ใช่นางจะคุมโทนเป็นสีประมาณนี้นะคะ ลูกค้าใครชอบนะคะ earth tone แบบสีสุภาพ ใส่ทำงานไปเที่ยวราชการได้หมดเลยนะคะลูกค้า
ชอบสีนี้นี่สีนี้สวย
ลูกค้ามาจากพี่ นี่นะคะ ลูกค้าสวยมาก ฝากไว้อีกหนึ่งป้ายลูกค้างานขายดีมาก LHK อ่ะเราขายไปแบบประมาณ 300-400 ลูกแล้วลูกค้าภายใน 2 อาทิตย์อะลูกค้า ซึ่งแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าใครอยากได้รีบเก็บรีบตามหนูเหลือไม่เยอะแล้วแม่เนะอาจจะเป็นแบบล็อตท้ายๆแล้วเนาะก็จะไม่ได้เข้าแล้วนะคะ
ๆใช่ค่ะ
ลูกค้าไปรายการต่อไปเราจะเปิดอะไรกันดีจ้าลูกค้าอยากดูอะไรคะ